สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับรายการเซียน
วิว
พาเที่ยวนะฮะอ่าวันนี้เราจะไปไหนกันครับพี่วิว
เจ้า วันนี้เราจะไปอ่าอยุธยากันนะครับอ่า
อ่าเราจะไปด้วยงบประมาณเท่าไหร่ฮะ
แค่ห้าร้อยบาทนะครับผม
แค่ห้าร้อยบาทคนละห้าร้อย
ใช่เหลือ
เหลือๆอ่าเนี่ยค่าตั๋วเท่าไหร่ละ
เออ ค่าตั๋วไปแล้วครับผมคนละยี่สิบบาทนะครับผม
คนละยี่สิบบาทนะฮะอ่าแล้วเรามาดูกันว่าทริปนี้จะเป็นยังไงนะฮะ
อ่า ใช่ครับผม
เจอกันบ๊ายบาย โอเคกรุงเก่าของเราแต่ก่อนนะฮะตอนนี้เราถึงไหนแล้วฮะวิว
อ่า อยุธยานะครับผมไปข้างหลังเขาเลย
อ่าไป เราจะไปตะลุยหาของเด็ดของของดีที่อยุธยากันเราไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างไปเราอยู่หน้าสถานีอยุธยานะฮะตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันฮะ
เราเราจะไปหารถเข้านะครับผมอ่า
อ่ามอไซค์เนาะเราจะซิ่งแว้นกันนะที่อยุธยานะครับ
เป็นนักแว้นเจ้าน้ำตากันนะครับผม
นักแว้นเจ้าหน้าตาน้ำตานะฮะโอเคไป
ใจดี
อะไรนะ
จิตใจเราตามจิตใจเราเราต้องเอาคันสีดำครับ
คันสีดำอ้าวคันสีดำคันนี้นะเขาบอกแรง แรงกว่าคลิกอีกอ่ะไปจัดไป ทำยังไงดูขั้นตอนกันดีกว่า อ่าดูขั้นตอนกันนะฮะพี่วิวกำลังเร่งคันนั้นนะฮะ คันนุปี้นะฮะ คันนี้เลยอยู่หน้าสถานีรถไฟนะครับอ่าครับนี่กำลังเช่ารถ
มาตอนนี้ เราอยู่ตรงนี้ลูกที่คนนิยมไปเป็นตลาดน้ำอยู่ข้างหลังหนูเนี่ยเราอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองนะ อ่า นี่ตก north south west นะนะ อ่ะสามหนูวิ่งตรงไปนี่สองร้อยเมตร
อ้าว
เข้าประตูแล้วครับผม
นี่เข้าประตูนะทางเข้าประตูเป็นอย่างนี้นะฮะ ไอ สองสองแปดสี่นะวัดนี้นะ
สองพันสี่คนสมัย
เรามาดูซากปรักหักพังกันนะเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุเนาะที่มีอยู่คู่คนไทยมานะฮะ
มีวิหารเก่านะครับผม
นี่นะ มีพระวิหารเก่านะฮะ มีพระพุทธรูปถูกตัดเศียรนะฮะอยู่ตรงกลางนะฮะ นี่นะรีวิวพาเที่ยวนะฮะ
ยอดจริงเลย
ยอดจริงๆเลยนะฮะ
เราไม่เคยเข้าไปอ่ะ
อืม บรรยากาศเรามาดูอิฐดู
นี้
<laughs> พวกอิฐเก่าๆกันนะฮะว่าเป็นยังไง
นี้ตั้งแต่
สองสี่แปดห้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สองสองสี่แปดสี่สองสองห้าแปดสี่เฮ้ยไปใหญ่แล้ว
สองสองสองแปดสี่ครับผมอ่า
สองสองแปดสี่นะฮะ
โอ้โห เฮ้ยโอเค
โบบะโบบะเอ้ย นี่นะบรรยากาศนะฮะ เงียบดีสงบดีนะฮะพอเรามาเราไม่เงียบเลยฮะ
ไงแบบโอ้โห นึกว่าจัดคอนเสิร์ต
ห้ามปีนป่าย
มาเขามาลูกหลานจะมาปีนไป
อื นะฮะนี่เขาถ่ายกันแล้ว เออพี่อยากเป็นอเจ้าพี่อยากเป็นไอ้นะอะไรนะ
พี่อยากพี่อยากแต่งชุดไทยเหรอ
ปุเพอะ
เอาแล้ว
ชื่ออะไรพี่โป๊ปพี่อยากเป็นพี่โป๊ปทำไงดี สวัสดีครับอ่าวันนี้มาเป็นท่านขุนนะฮะอ่าเราอยู่ที่วัดชัยวัฒนารามนะฮะ วัดวัดนี้นะฮะถูกก่อตั้งมาตั้งแต่พศสองหนึ่งเจ็ดสามนะในสมัยพระเจ้าปราสาททองนะฮะซึ่งสร้างถวายพระราชมารดาเนาะอ่าเนี่ยเรามาดูกันแล้วเรามาถ่ายรูปร่วมกันนะฮะอ่ะชุดนี้เช่ามาสองร้อยเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงในการถ่ายในที่ที่นี้นะฮะ ไปเราไปศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยกันฮะ
เราก็มาถึงกันแล้วนะครับกับ ตลาดน้ำกรุงเก่าครับผมมา นี่ ดูดีกว่าว่าตลาดน้ำนี้จะมีอะไรกันบ้างมาดูเลย
ก็ ค่ะ จบแล้วโรตีสายไหมนะครับก็ น่ากินมากนะครับผมแล้วก็มีพวกหนังปลาทอดแล้วก็มีสินค้าที่เป็นรูป ประจำจังหวัดก็คือช้างนั่นเองนะครับของฝากมากมายนะครับ
อ่าใครที่อยากจะไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่เนาะสามารถที่จะแวะเวียนมาตรงนี้ได้
อ่า ใช่
แล้วก็มาช้อปปิ้งอ่าในการซื้อของฝากให้ญาติผู้ใหญ่นะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมอา
โอเค ก็เป็นที่ที่เหมาะเลยสำหรับการซื้อของฝาก ครับ
ที่เรากำลังทำต่อไปเนี่ยคือการขึ้นช้างที่อยุธยานะฮะอ่าตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่คุ้มขุนแผนนะฮะโดยค่าตั๋วของเราเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะสำหรับคนไทยนะครับเราจะไปดูกันว่าการนั่งช้างสิบนาทีเนี่ยที่อยุธยาเนี่ยเป็นยังไงฮะอ่าไปดูด้วยกันนะครับ
อ่าหนึ่งร้อยบาท ดูแล้วครับ โยก โยก
โยก
โยก
ฝึกโยกฝึกโยก อ่ะนำฮะ
ก็ จบไปแล้วกับทริปอยุธยาเรากับ ห้าร้อยเหลือเหลือเหลือซะที่ไหนล่ะ โอ้โห
<laughs> หมดเท่าไหร่
หมดไปสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะครับผม
คนละอ่ะสองคนเท่าไหร่
สองคนก็ เท่าไหร่วะ แป๊บนึงครับผม
อ่าเอาคำนวณกันคำนวณกัน
อ่าสองคนละเก้าร้อยสิบสี่บาทหมดไปคนละสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะครับ
ก็อยู่ในงบนี่ใช่ไหม
ใช่ครับเหลือมาตั้ง สี่สิบสามบาทกลับบ้าน
สี่สิบสามบาทกลับบ้านนั่ง เอ็ม ที กลับบ้านหมดพอดีฮะ
ใช่ โอ้
โอเค
ได้มาครับ
เยี่ยมยอดทริปนี้สนุกไหมฮะ
ยอดยอดสนุกมาก
อยากให้มีอีกไหมอยากให้มีอีกไหม
มีอีกครับมีอีก
จัดไป
คราวนี้
ไป
นี่คือเบื้องหลังความสำเร็จนะครับ <laughs> นั่งดูแผนที่ครับ
นี่เบื้องหลังความสำเร็จนะกำลังดูแผนที่ หลงฮะ ไม่รู้จะไปไหนต่อดีนะ
อ่า
มีแผนไหม
แผนที่เราจะไปเราจะไปนั่งช้างแต่ว่านั่งช้างมันเกินงบนะพี่
ไปนั่งช้างไหม โอเค
ส <laughs> องร้อยบาทนะ
เขายังไม่ชัวร์ถามก่อนไปถามแวะไปถามกันแวะไปถามกัน
อ่าเราถามก่อนก็ได้โอเคโอเค เบื้องหลังความสำเร็จที่ได้คนดูครับผมต้องมาจากตรงนี้นะครับ
ไปเดี๋ยวเราแวะไปที่นี่ก่อน
โอเคไปกันเลย
ขุนขุนแผนแล้วก็